สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมฮะศิลปินแห่งชาตินะครับพ่อรองเขามูลคดีมาการันตีเองนะครับนี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับซื้อสามได้อีกสามเป็นหกนะฮะก็โทรศัพท์มาได้เลยนะครับตอนนี้สามทุ่มเศษๆเนี่ยโทรมาได้เลยนะครับศูนย์
ครับ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับนี่ อ่าท่านผู้ชมฮะมีเรื่อง ความคืบหน้าเรื่องของ เอ่ออะไรนะเขาเรียก ยาดองมรณะ
อ๋อ
นะฮะ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมฮะแต่แรกเนี่ยเอ่อการที่มีผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลหนึ่ง สอง สาม สี่แห่งห้าแห่งนะห้าแห่ง ตอนแรกเนี่ยสิบเก้าคน และตอนหลังเป็นยี่สิบเอ็ดคน
ครับ
นะครับตอนแรกมีคนเสียชีวิตคนหนึ่งแล้วก็เป็นสองล่าสุดท่านผู้ชมฮะล่าสุดกลายเป็นเสียชีวิตสามคนฮะ ดับเพิ่มอีกหนึ่งคน นะครับ แล้วก็มีอาการที่น่าเป็นห่วงอีกหลายคน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ตรวจสอบต้นตอโรงงานผลิตและก็ลักลอบนะครับ ผลิต ยาดองสุราเถื่อนเนี่ยนะฮะผสมเมทานอลสั่งปิดไปแล้วสิบแปดซุ้มยาดองนะครับเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้น ต้นเรื่องเลยนะมันเกิดขึ้นแถว หทัยราษฎร์นะฮะ
ย่านมีนบุรี
ใช่ครับ เกิดแบบนี้ครับ เกิดหลักๆจากสามพื้นที่นะครับซอยหทัยราษฎร์สามสิบสามชุมชนหมู่บ้านร่มทิพย์นะครับคลองสามวามีคนป่วยเจ็ดคน
ครับ
ซอยสามวาหนึ่งเขตมีนบุรีนะครับซอยสามวาหกเขตมีนบุรีทางสน.มีนบุรีและสน.นิมิตรใหม่นะครับก็เร่งสืบสวนขยายผลเป็นการด่วน แล้วก็พบผู้ป่วยตอนแรกละลอกแรกเนี่ยสิบเก้านะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งตอนแรกเลยนะครับใส่ท่อช่วยหายใจไปอีกเจ็ด ฟอกไตฉุกเฉินไปอีกแปด
อืม
ตอนนี้ล่าสุดนะย้ำนะยี่สิบเอ็ดคนเสียชีวิตแล้วสามคนท่านผู้ชมฮะแล้วก็ มีการควบคุมตัว คนผลิตนะครับสุรายาดองได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้สองคนคือนายสุรศักดิ์และนายสุรชัย นะฮะ นายสุรศักดิ์และนายสุรชัยซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพนะครับว่า ผลิต สุราดองนี้จริงนะครับ ผลิตสุราขึ้นครั้งละสามถังขนาดสองร้อยลิตรแล้วก็กรอกใส่ถุงพลาสติก ปริมาณน้ำสุราประมาณยี่สิบห้าลิตรขายในราคาถุงละเก้าร้อยบาท นะครับ ก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะฮะ
อ่า แล้วที่เจอเจอมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็พบว่าเป็นร้านยาดองที่อยู่ริมถนนเท่านั้นเลย
อ่า ใช่ครับ
คืออยู่ในอยู่ในที่แบบหาง่ายๆอ่ะมันไม่ได้ไปเข้าไปอยู่ในหลืบในซอกเนี่ยนะฮะอยู่ตามริมถนนทั้งนั้นเลยนะครับแม้แต่รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ไป สั่งการในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าที่ผู้ป่วยเนี่ยนะครับ หลังจากสอบถามกระทรวงสาธารณสุขพบว่าที่ผู้ป่วยมีอาการแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่า พบว่า ดื่มยาดองเนี่ยที่มีส่วนผสมของเมทานอลเมทานอลเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ใช้ในอุตสาหกรรมพวกสีทินเนอร์ ถ้าดื่มส่วนผสมเมทานอลเข้าไปเริ่มแรกจะมีอาการปวดท้องปวดหัวตาพร่ามัวมองไม่เห็นซึ่งในทางการแพทย์สันนิษฐานว่า สิ่งที่ดื่มไม่ได้ทำมาจากแอลกอฮอล์ปกติดังนั้นถ้าบริโภคเข้าไป นะครับและพบว่ามีสารมีสารเคมีนี้เนี่ยเข้ามาในร่างกายให้รีบไปหาหมอโดยด่วน
อืม
หลังจาก ที่ มีอาการหลังดื่มประมาณสักหนึ่งวันถึงสองวันเพราะว่าจะทำให้ผู้ดื่มเนี่ยไม่รู้ตัว เนี่ยนะจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยยี่สิบแปดราย
แล้วก็พลตำรวจตรีเกียรติกุลสนธิเนนผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามนะครับก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ ก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบในซอยหทัยราษฎร์สามสิบสามพบนางสาวปูยอมรับว่าเป็นผู้ผลิตยาดองส่งให้ลูกค้าตามซุ้มต่างๆโดยรับวัตถุดิบเป็นสุราขาวจากสองพี่น้อง ที่ถูกจับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับนางสาวปูก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีแล้วก็ออกมาชี้แจงให้สื่อประชาชนได้ทราบนะ
เคยชิมพี่อะ ทำเองชิมเองมาตลอดค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะตั้งแต่เจ้าเก่าแล้วจะชิมตลอดเลยว่าเออกลิ่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยสมมติว่าสมมติว่ามาถึงปุ๊บวัดโอเคผ่านพอพี่ต้มได้พอค้างไว้หนึ่งคืนปั๊บเช้ามาพี่ก็เปิดฝาโอ่งอันดับแรกเลยยังไม่ได้ทานกาแฟด้วยซ้ำค่ะเอาแก้วเป๊ก เป๊กนึงมันก็จะเต็มเป๊กแต่พี่จะเทไม่เต็มเป๊กก็
เราเปิดวอลลุ่มไว้ที่โรงพยาบาลนพรัตน์ชั้นเจ็ดนะครับซึ่งมีการประชุม ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ทั้งคนที่ คนไข้ที่เข้ารับการรักษานะครับรวมถึง อาการต่างๆนะครับ ปัจจุบันก็มี คนไข้อยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับเสียชีวิตไปสองครับ เราได้รับรายงานนะครับจากทาง ผู้ตรวจพิสูจน์ของกรมสรรพสามิตนะครับว่าในตัวอย่างที่ส่งไปเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมีสาร เมทิลแอลกอฮอล์อยู่นะครับก็เดี๋ยวก็คงจะต้องมา ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหากับทางผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับในการผลิต ยาดองตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นทั้งเรื่องข้อหาผลิตสุราโดยโดยไม่รับอนุญาตนะครับแล้วก็จำหน่ายสุราโดยไม่รับอนุญาตนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติ ภาษีสรรพสามิตนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมถึง ในเหตุที่เกิดขึ้นนะครับที่ได้มีการ จำหน่ายแล้วก็ มีคนรับไปขายแล้วมีการดื่มกินจน นะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเนี่ยก็เป็นการกระทำโดยประมาท นะครับซึ่งก็จะไปเข้าทางมาตราสองเก้าหนึ่งนะครับประมาทเป็นเหตุกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายนะครับมีโทษจำคุกสิบปี นะครับก็ก็คงต้องไปดูข้อเท็จจริงตรงส่วนนั้นนะครับเดี๋ยวเราได้รับผลแจ้งอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหา
นับจนถึงวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ มีผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งหมด นะฮะแปดแห่งนะฮะสามสิบเอ็ดราย แห่งที่มีผู้ เข้าไปรักษาตัวมากที่สุดก็คือโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีสิบห้าราย โรงพยาบาลนี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับโรงพยาบาลนวมินทร์เก้ารายเสียชีวิตหนึ่งคน โรงพยาบาลเสรีรักษ์เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับก็เป็นสามคน ตอนที่ท่านผู้บังคับการนครบาลสามให้สัมภาษณ์ยังสองคนอยู่เลยนะฮะล่าสุดตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะสามคนแล้วนะครับ หลายกาจมาก
โอ้โหยาดองนะ
เอาละ ใช่ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
กลับมาเล่าข่าวข้นกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับสามทุ่มยี่สิบนะครับมีเรื่องร้อนในโลกออนไลน์นะเพราะว่าเขาไปแชร์เรื่องราวเกี่ยวข้องกับร้านอาหารพูดถึงร้านอาหารเนี่ยมันก็มีดราม่ากันเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตรงปกไม่ตรงปกแม้แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้
ครับ อืม
Facebook คนนี้เนี่ยเขาไปโพสต์รูปภาพที่เธอไปเจอมาเพราะเคยไปกินบุฟเฟ่
อ่า
แล้วก็ไปลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคอยากจะให้คนเนี่ยดูกันหน่อยสิว่า ร้านเนี่ยเป็นธรรมต่อผู้บริโภคมากน้อยขนาดไหนแกก็แชร์ประสบการณ์ลงไปบอกไปกินข้าวไปไปกินไปกินขนมร้านอาหารบุฟเฟ่ชื่อดังนะแกไม่ได้บอกชื่อแต่เมนูอาหารเนี่ยไม่ตรงปกอย่างแรงเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากจะเชื่อนี่เหรอนี่ฮะคุณภาพร้านอาหารบุฟเฟ่ที่อยู่กลางกรุง
อืม
มีสาขาด้วยนะแถมราคาไม่ได้ถูกเลยนะครับเริ่มต้นที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาทไปถึง สามพันห้าร้อย บาทเอ๊ะนี่มันเมนูแบบ พวกซูชิพวกอาหารญี่ปุ่นนี่นะนะฮะ เนี่ยแกก็ลงรูปโพสต์นี้ลงไปในกลุ่มใน Facebook นะครับแล้วก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบอกว่าเออในรีวิวเนี่ยนะมีทั้งคนออกมาสะท้อนในแง่ลบก็เยอะเลยบ้างก็บอกสภาพเหมือนของเก่าเก็บอาหารแต่ละอย่างเหมือนวันนี้เชฟป่วยหรือเปล่าแล้วมีคนมาแทน นี่ฮะสงสัยเชฟลาเหรอ
อืม
หรือบ้างก็บอกว่ากินหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน โอ้โห หรือของค้างหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนในโซเชียลก็วิจารณ์กันไปเยอะแยะเลยนะฮะ โดยที่ไม่ได้บอกชื่อร้านนะ ไม่ได้บอกชื่อร้านแต่เพียงบอกว่าถามว่าเนี่ยบุฟเฟ่ราคาพันสองแต่อาหารเป็นสภาพแบบนี้
เออ
คือเราก็มีข้อมูลแต่ตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นร้านไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วสิ่งที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า นะครับ นี่ ท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะ บุฟเฟ่พันสอง
แพงเนอะ พันสองเนี่ยนะ
เออก็อาจจะเอานำเข้าวัตถุดิบหรือเปล่ามาจาก
เออแพงจากตรงนั้นหรือเปล่าเออ
เมืองนอก แต่นี่เป็นศิลปะหรือเปล่าการจัดอะไรแบบนี้แต่มันก็ดู
เป็นอาหารแนวฟิวชั่นนะ
มันดูไม่สมเหตุสมผลนะ เออเขาบอก
บุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนแบบพวกเมนูซูชิป่ะ
เหรอข้าวเหนียวสังขยาป่ะ
<laughs> เขาช่วย
อันนั้นคือสังขยาป่ะ
ช่วยให้เกียรติสาหร่ายที่พันอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยนี่ปลาดิบ แต่แต่ดูมันไม่ฉ่ำไงดูจากเนื้อถ้าคนที่เขากินประจำเขาก็จะรู้สึกว่าเออ
นึกว่าจะ
เออแต่ดูจานก็ดูแพงอยู่ใช่ไหม
จานแพง
เออแต่
บุฟเฟ่ต์ไม่ต้องเอาจานแพงฮะ
<laughs> คือเราไม่รู้ไงว่าเออเมนูอื่นๆแล้วคนอื่นเขาไปเจอเนี่ยเขาเจอแบบนี้ไหมคือมันจะเป็นแต่เธอคนเดียวหรือเปล่า
เออ
เออนี่ก็ต้อง เนี่ยแกไม่ได้บอกนะว่าเป็นร้านไหน
เอาละครับก็ฝากไว้นะฮะเป็นข่าวสุดท้ายทางหน้าจอ
ครับ
เจ เค เอ็น สิบแปด แต่เดี๋ยวใครยังไม่ง่วงนะยังไม่หลับก็ดูต่อได้ทางทาง YouTube ทาง Facebook ทางออนไลน์
ออนไลน์ YouTube Facebook
นะฮะ
Top News Application ครับ
ใช่ครับช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ